มาค่ะเพื่อนๆ เห็ดจมูกหมูค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้ดู โอ้โห อ่อนๆเลยค่ะ เต็มไปหมดเลย เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย เห็ดจมูกหมู ใครเคยกินคะ เม้นมาหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ไม่เคยกินนะคะ เห็นเขาลงโซเชียลกัน เนี่ยค่ะ กำลัง โอ้โห อย่างเยอะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อ่อนๆ คนไหนกินเป็น เม้นมาหน่อยนะคะ ว่าทำอะไรกินได้บ้าง นี่ค่ะ เพื่อนดู ถ้าเห็ดอันนี้ขึ้นน่ะ แม่ผึ้งคิดว่าเห็ดอะไรก็เกิดแล้วแหละตอนนี้ อันนี้อยู่เมืองกาญค่ะ ดูสิคะ เห็ดพวกนี้มันจะมีน้ำหน่อย อุ้ย นี่ยิ่งดอกใหญ่ ดูสิคะ โอ้โห ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ โอ้โห อันนี้ดูสิคะ อันนี้ใหญ่มาก ใหญ่เหมือนเท้าช้างเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใหญ่มาก แม่เข้ามาคนเดียว เลยไม่มีใครจับกล้องให้ เดี๋ยวเก็บแถวนี้ก่อนนะคะ เยอะค่ะ แต่ว่าตาลายมองไม่ค่อยเห็น เหยียบไปแล้วก็มี <laughs> ดูสิคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ยทั้งนั้นเลย นู่นนะคะ เห็นไหมคะ คนถ่ายอาจจะไม่เห็นเนี่ย แต่คนอยู่ในกล้องอาจจะเห็น นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อ่อนๆ นู่น นี่ ทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ พอดีแม่มาสวน ก็เลยเดินเข้ามาดู เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เต็มเลย เนี่ยเขาบอกว่ายำอร่อยมาก แต่แม่ผึ้งไม่เคยกินนะ แต่จะลองดูค่ะ มันกินได้ค่ะ จะลองดูนะคะ เนี่ย ตาไม่ค่อยดีนะคะ นู่นนะคะ เข้าไปข้างในนู่นน่ะ เห็ดขึ้นน่ะ ไม่ได้ใส่แว่นมาค่ะ มองไม่ค่อยเห็น